กรรมหรือเจตนาหรือผัสสะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต ของบุคคลแต่ละบุคคลนั้น ทุกๆคน รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรชั่วอะไรดี อะไรที่ขัดต่อมโนธรรม ขืนยังทำในสิ่งที่ขัดต่อมโนธรรม ต่อ ความชั่ว นั่นก็คือ ผัสสะ ทางมโน เป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา นั่นก็คือความทุกข์ เวทนาเป็นปัจจัย ทำให้เกิดตัณหา ตัณหา ก็คือ ความเพลิน ความพอใจ ความอยาก ความยินดี ความกำหนัด ก็คือความเพลิน ความพอใจต่อการกระทำความชั่ว ซึ่งผิด ต่อมโนธรรมของตัวเอง สิ่งนี้ก็จะเป็นสัญญาความจำมั่นหมายในอดีต ทำให้เกิด การยึดมั่น ในเวลา ลมหายใจสุดท้ายใกล้เข้ามาหรือลมหายใจสุดท้าย ทำให้เกิดภพ ภพในที่นี้ก็คือทุกขติวิบากนรก และชาติสัตว์นรก ตลอดอายุ หมื่นกัป